สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับ ช่วงเย็นๆ ครับ วันนี้ก็ 17 นาฬิกา 34 นาทีแล้วครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีแม่ Aob បងប្អូនគ្រប់ៗគ្នាครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ไลค์ แชร์ช่องผมด้วยครับ Aob Sanuan รถดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็มากองใบยูคาครับผม เพื่อเตรียมจุดครับ เพื่อจะไถแล้วนะทุกคน อันนี้ก็มาเย็นแล้ว ได้ประมาณนี้แหละนะ ไอ้กองนี้ กองนี้ แล้วก็กองนี้ครับผม ประมาณนี้ เสร็จแล้ว กองโน้นก็เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ เหลือตรงนี้ที่ผมยังไม่กองนะเนี่ย ตรงสระตรงนี้ยังไม่กองครับ แล้วก็ตรงนู้นยังไม่กองนะครับ น่าจะมากองพรุ่งนี้แหละ แล้วก็เหลือตรงนี้นิดนึงที่ยังไม่ได้กองนะครับทุกคน น่าจะยาวไปถึงนู่นนะครับ นู่น ยาวไปถึงนู่นเลยนะ พรุ่งนี้จะมาทำแต่เช้าครับ เพื่อให้มันเสร็จนะครับทุกคน ก็บรรยากาศช่วงเย็นครับผม ល្ងាច ល្ងាច ភ្លឹមភ្លឹម 17 นาฬิกา 35 นาทีครับผม ทีนี้ก็เตรียมធ្វើស្រែធ្វើភ្លឺឲ្យបាត់ត្រជាក់ត្រជុំ โอ้ ភ្លៀងពីរថ្ងៃក៏បញ្ជួលបានបាត់ដីវាសើមហើយ។